เจ็บกว่าเยอะ ประจักษ์ชัยฝากถึงพ่อริน-อาม ชุติมา หยุดสาดโคลนใส่กัน งานเข้าไม่หยุดสำหรับลูกทุ่งสาวอาม ชุติมา หลังเพิ่งผ่านดราม่าไหแตก เรื่องสัญญากับต้นสังกัดเก่าอย่างค่ายไหทองคำ จนออกไปเป็นนักร้องอิสระ ล่าสุด ผู้จัดการส่วนตัวและพ่อริน หรือนครินทร์เข็มแก้ว คนขับรถประจำตัวของอาม ชุติมา ก็ยังได้พร้อมใจกันลาออก ประกาศขอตัดขาดกับอาม ชุติมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป จากนั้นนายบุญถาวรปัญญามณีโชติทนายความของค่ายไหทองคำได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าว แฉอีกพฤติกรรมของอาม ชุติมา โดนเท ซัด ไม่ซื่อสัตย์ ดังได้ก็ดับได้ ล่าสุด นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ ผู้ที่ปลุกปั้นอาม ชุติมาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงเรื่องนี้ โดยระบุข้อความว่า สาดน้ำใส่กันดีกว่า หยุดสาดโคลนใส่กันได้แล้ว พ่อรินแค่คนขับรถผมเป็นคนปั้น เป็นคนลงทุน เจ็บกว่าคุณเยอะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ